การปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชาณขณะนี้นะคะ ยังอยู่ในระดับของการเจรจา จี บี ซี ค่ะ ซึ่งเป็นการเจรจาในระดับทวิภาคีระหว่างไทยกับกัมพูชา แต่ว่าสิ่งที่น่าจับตามองไม่แพ้กันนะคะ คือผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการค้าชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา Krungthai COMPASS นะคะ ประเมินผลกระทบว่ามีมูลค่าความเสียหายเกิดขึ้นอยู่ที่ราวๆ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทต่อเดือนเลยทีเดียว Money Trick กับอิงกฤษพันธ์จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ไทยกับกัมพูชานะคะ มีด่านการค้าชายแดนสำคัญสำคัญอยู่ ห้า ด่านด้วยกันค่ะ ซึ่งมีมูลค่าการส่งออกนำเข้านะคะ อยู่ที่ราวๆ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าล้านบาท แบ่งเป็นการส่งออกนะคะ อยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าล้านบาท และการนำเข้านะคะ อยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อย ล้านบาทค่ะ การค้าชายแดนไทยกับกัมพูชากินสัดส่วน สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ของการค้าระหว่างสองประเทศนี้ทั้งหมดและด่านการค้าที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดในการปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชาก็คือด่านการค้าอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะ โดยด่านอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะ คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากการปะทะกันของไทยกับกัมพูชาอยู่ที่ราวๆ แปดพันหกร้อย ล้านบาทต่อเดือนเลยทีเดียว เพราะว่าเป็นด่านการค้าที่มีความสำคัญทั้งการขนส่งสินค้านำเข้าแล้วก็ส่งออก รวมไปถึงการสัญจรนั้นเส้นทางค่อนข้างสะดวกสบายสำหรับนักท่องเที่ยวค่ะสัดส่วนการค้าชายแดนในด่านอรัญญประเทศนี้สูงถึง หกสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของด่านการค้าชายแดนทั้งหมดนะคะ ส่วนด่านอื่นๆที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบสูงไม่แพ้กันนะคะ ก็คือฝั่งด่านคลองใหญ่จังหวัดตราดค่ะ แล้วก็ด่านจันทบุรีจังหวัดจันทบุรี
นั่งลง ก็สั่งให้ลุกขึ้นค่อยลุก
ถ้าย้อนไปดูช่วง ห้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มูลค่าการค้าชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาสูงถึงกว่า แปดหมื่น ล้านบาท ซึ่งเพิ่มขึ้นประมาณ สิบเอ็ด กว่าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ยังคงปะทะกันอย่างรุนแรงแบบนี้นะคะ เชื่อว่าจะทำให้ได้รับผลกระทบและส่งผลกระทบที่ค่อนข้างมากเกี่ยวกับการค้าชายแดนในช่วงที่เหลือของปีนี้อย่างแน่นอน ส่วนสินค้าที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากความรุนแรงในครั้งนี้นะคะ สินค้าส่งออกจากไทยไปกัมพูชาค่ะ อย่างเช่นเครื่องดื่ม ชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์นะคะ ไปจนถึงเครื่องยนต์สันดาปภายใน ส่วนสินค้านำเข้าจากกัมพูชามาไทยนะคะ ที่จะได้รับผลกระทบ ก็อย่างเช่นผัก เครื่องปรุงแต่งจากผักนะคะ รวมไปถึงมันสำปะหลังค่ะ มาถึงผลกระทบภาคการท่องเที่ยวกันบ้างค่ะ คาดว่ามีมูลค่าความเสียหายสูงถึง สองพันเก้าร้อย ล้านบาทต่อเดือน โดยเฉพาะใน สี่ จังหวัดพื้นที่ที่มีการปะทะกัน ขณะที่นายสรวงศ์นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาออกมาบอกค่ะว่ามีการขอยกเลิกห้องพักนะคะ สูงถึง ห้าพัน ห้อง ซึ่งตรงนี้เองค่ะ มูลค่าความเสียหายนั้นคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ล้านบาทต่อเดือนค่ะ เป็นเพราะว่านักท่องเที่ยวหลายคนนะคะ กังวลเรื่องความปลอดภัยนั่นเองค่ะ มาถึงเรื่องของการลงทุนกันบ้าง มีผู้ประกอบการไทยไปลงทุนในกัมพูชามากกว่า หนึ่งร้อย รายค่ะ มูลค่าการลงทุนนั้นสูงกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท อุตสาหกรรมที่จะได้รับผลกระทบจากความรุนแรงในครั้งนี้นะคะ ก็คือค้าปลีกและเครื่องดื่มนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งผลกระทบที่ไม่พูดไม่ได้นะคะ ก็คือผลกระทบด้านแรงงาน มีแรงงานกัมพูชาอยู่ในประเทศไทยนะคะ ราวๆ หนึ่งล้านคน ตอนนี้เราได้เห็นภาพการไหลออกของแรงงานที่ขอกลับประเทศในด่านการค้าสำคัญสำคัญหลายด่านด้วยกันค่ะ แต่ว่าแรงงานกัมพูชา หนึ่งล้านคนนั้น มีที่ถูกกฎหมายอยู่ประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่น คนเท่านั้นนะคะ โดยส่วนใหญ่ค่ะอยู่ในอุตสาหกรรมก่อสร้าง ขายปลีก ขายส่งนะคะ ไปจนถึงภาคอสังหาริมทรัพย์ และภาคการประมงค่ะ โดยแรงงานกัมพูชาส่วนใหญ่อยู่ในกิจการก่อสร้าง อย่างน้อย หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน คน รองลงมาคือกิจการต่อเนื่องการเกษตร อย่างน้อย สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย กว่าคน กิจการเกษตรและปศุสัตว์อยู่ที่ราวๆ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย คน ซึ่งแรงงานทั้งหมดนี้นะคะ จะอยู่ในพื้นที่กรุงเทพและจังหวัดชลบุรีเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ทั้งหมดคือผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นนะคะ จากสถานการณ์ความรุนแรงการปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชา กระทบทุกภาคส่วนค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการค้าชายแดน เพราะว่ามีด่านการค้าสำคัญสำคัญถึง ห้า ด่านด้วยกัน โดยเฉพาะด่านอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ที่มีมูลค่าการค้านั้นสูงแล้วก็กินสัดส่วนมากที่สุด รวมไปถึงผลกระทบภาคการท่องเที่ยว ภาคการลงทุน ไปจนถึงภาคของแรงงาน อย่างที่เราบอกไปตอนต้นค่ะว่า Krungthai COMPASS นั้นประเมินผลกระทบไว้สูงถึง หน หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทต่อเดือนเลยทีเดียว ถ้าชื่นชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ทุกๆช่องทางของ PPTV Wealth ด้วยนะคะ